เมื่อคืนนี้นะคุณผู้ชมครับที่ท้องสนามหลวงนะฮะประชาชนก็ไปชมภาพความสวยงามของโดรนแปรอักษรนะครับที่เป็นโดรนเล็กๆนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีเป็นหลายร้อยลำเลยนะครับขึ้นไปแล้วก็แปลอักษรนะครับเป็นภาพความสวยงามเดี๋ยวไปชมกันเลยนะฮะเป็นภาพที่คนไทยเนี่ยนะครับ ทำกันเองขึ้นมาเลยนะฮะเป็นฝีมือของคนไทยนะครับคุณผู้ชมครับติดตามภาพกันครับ
ค่ะ
พระบรมสาธิสลักษณ์รัชกาลที่10รูปธงชาติไทย้ที่กำลังโบกสะบัดด้วยนะครับ
โอ สวยมาก ค่ะ
รวมถึงรูปช้างก็เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติก็หมุนรอบ 360 องศาอยู่เหนือท้องสนามหลวงนะครับ คือ 3 ใน 10 รูปของการแสดงโดรนแปรอักษรถวายราชสดุดีจักรีวงศ์นะครับที่ได้รับเสียงปรบมือจากประชาชนอย่างล้นหลามและถือเป็นภาพการแสดงแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยการ แปรอักษรโดยโดรนนี้นะครับถวายราชสดุดีจักรีวงศ์ใช้โดรนถึง 333 ลำครับในระดับความสูงไม่เกิน 80 เมตร ประกอบด้วยการแสดง 2 ชุดต่อเนื่องกันโดยเป็นการแปรอักษรรวมทั้งสิ้น 10 ภาพระยะเวลาแสดงประมาณ 30 นาทีครับโดยมีบทเพลงซิมโฟนีที่ใช้ประกอบการแสดงซึ่งประพันธ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในโอกาสนี้โดยเฉพาะเลยครับสวยไหมฮะ
ค่ะสวยมากสวยมาก
โหดูฮะเหมือนเป็นคลื่นน้ำเลยนะสวยมากๆเลยนะครับ
สวยมากค่ะ
การแสดงชุดแรกนะครับเป็นการแสดงชุดเทิดไท้องค์ราชันประกอบบทเพลงในชื่อเพลงบรมราชาภิเษกแสดงถึงความจงรักภักดีของพสกนิกรทั่วทุกหมู่เหล่าซึ่งต่างร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของราชวงศ์จักรีและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พร้อมถวายพระพรเนื่องในวาระมหามงคลของแผ่นดินซึ่งการแสดงในชุดนี้นะครับใช้โดรนจำนวน 167 ลำแสดงเป็นระยะเวลาประมาณ 8 นาทีนะครับโดย 7 รูปภาพคือ แผนที่ประเทศไทยธงชาติไทยอักษรคำว่าราชวงศ์จักรี เลขที่ 10นะฮะเป็นเลข 10 ของไทย พระปรมาภิไธยย่อวปร พระบรมสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ 10 และอักษรคำว่าทรงพระเจริญครับ ส่วนเพลงที่ใช้ประกอบ การแสดงนะก็คือเพลงพระบรมราชาภิเษกซึ่งประพันธ์ขึ้นโดยนะได้รับแรงบันดาลใจจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแสดงออกถึงการเทิดทูนพระปรีชาญาณของพระมหากษัตริย์ในจักรีวงศ์ที่ได้ทรงสร้างราชอาณาจักรไทยให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศมีความสงบสุขสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่าตั้งแต่เริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนมาถึงปัจจุบันอันเป็นรัชสมัยของรัชกาลที่ 10 ที่สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติครับ
ค่ะส่วนการแสดงชุดที่2ค่ะเป็นการแสดงสัญลักษณ์แห่งชาติประกอบบทเพลงในชื่อเพลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงถึงสัญลักษณ์ประจำชาติไทยที่สื่อถึงประวัติศาสตร์ของชาติและประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานค่ะการแสดงชุดนี้ใช้โดรนจำนวน 68 ลำ แสดงเป็นระยะเวลาประมาณ 7 นาทีนะคะ บินออกมา 3 รูปภาพค่ะ เป็นธงชาติไทยต่อด้วยรูปช้างแล้วก็ดอกราชพฤกษ์ค่ะ บทเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงชุดนี้นะคะ มีชื่อว่าเพลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งผู้ประพันธ์ได้รับแรงบันดาลใจจากบทสวดแห่งสวงสวรรค์ที่ผู้ศรัทธาต่างขับร้องเพื่อแสดงออกถึงการแซ่ซ้องสรรเสริญถึงพระผู้สถิตในสวงสวรรค์ที่ได้เสด็จมายังโลกมนุษย์เพื่อปราบทุกเข็ญและนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขให้กับราษฎรของพระองค์ค่ะ เหล่าประสบกนิกรที่เดินทางมารับชมการแสดงนะคะก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกปลาบปลื้มที่มีโอกาสได้ชมการแสดงจากฝีมือคนไทยและได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกถึงความจงรักภักดีลองไปฟังเสียงของประสบกนิกรเหล่านี้กันค่ะ
ลูกมากับคุณตาจากสุราษฎร์ครับ ครับส่วนแฟนก็หยุดงาน ครับ <laughs> อยากให้ลูกได้มาดูครับ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มีครับ
อยากให้รู้จักว่า พระมหากษัตริย์ของเราอ่ะ เป็นใครอย่างวันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษมากๆเลยมันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยซึ่งเรามีโอกาสได้ มีส่วนร่วมได้มาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็ยังเด็กอยู่เงี้ยได้พามาเป็นหนึ่งในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ได้มาที่นี่พร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าคงเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้ที่จะได้ร่วม เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากค่ะถ้าไม่มาจะเสียใจมาก จะเก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะ เพื่อนๆคงดูจากทีวีอะไรอย่างนี้คงจะสวยกว่าที่เราถ่าย ค่ะแต่นี้จะเก็บไว้อะค่ะเป็นความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาร่วมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับการแสดงโดรนแปรอักษรถวายราชสดุดีจักรีวงศ์นะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับกับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับที่ออกแบบและเขียนโปรแกรมควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์รวมถึงควบคุมการแสดงโดยฝีมือคนไทยทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม
และอย่างที่คุณทินบอกนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นฝีมือคนไทย
ฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับคุณพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับที่เป็นคนคิดค้นแล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์การสั่งงานโดรนเพื่อแปรอักษรเป็นครั้งแรกที่จัดทำโดยคนไทยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณพิสิทธิ์คะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณพิสิทธิ์ดิฉันใช้คำถูกไหมคะเป็นครั้งแรกที่คนไทยคิดค้นและพัฒนาซอฟต์แวร์สั่งการโดรนขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็เป็นที่หนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็เป็นอันดับ9ของโลกด้วยครับ
ค่ะ โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราใช้โดรนในการทำแบบนี้หรือยังไงคะอยากให้ขยายความหน่อยว่าครั้งแรกเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง
ไม่ธรรมดา
ครับก็คือครั้งแรกก็หมายถึงเป็นสิ่งแรกที่คนไทยทำได้ แล้วก็ทัดเทียมกับต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่คนไทยที่ทำงานเป็นทีม
ค่ะ
สามารถทำสิ่งดีๆที่ทำให้คนไทยทุกคนได้เห็นว่าเทคโนโลยีที่ ล้ำยุคขนาดนี้ที่ผสม AI เข้าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้า คนไทยอย่างเราก็สามารถที่จะตาม นานาชาติ
อ๋อ
ได้ทันนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่
คือเราไม่ต้องมีต่างชาติร่วมทีมเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับผมต่างชาติยังมานั่งดูเลยครับ
อ๋อ โอ้
ครับผม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็บอกได้เลยครับว่าเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็หลายคนอาจจะถามว่าไปซื้อจากไหนมายกเซตจากไหนมา ผมก็เลยบอกไม่เชื่อมาดูเลยครับ
ฮะ
โอ้โห
เราย้ายการผลิตมาไว้ที่สนามหลวงเลย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 6 ที่โชว์ให้ดูเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ครับ
อืม ครับการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยนะฮะที่จะสั่งการออกมาเป็นภาพความประทับใจเมื่อคืนนี้ใช้เวลานานแค่ไหนฮะตั้งแต่วันที่เริ่มทำเขียนโปรแกรมจนถึงการแสดงครับ
เราจะแบ่งออกเป็นสอง ช่วงด้วยกันครับ
ครับ
ในช่วงแรกคือ ในปี 2560 เนี่ยนะครับ เราก็เริ่มที่จะเริ่มทำกันเล็กๆนะครับ
ฮะ
โดยการใช้ ซอฟต์แวร์จากโดยการใช้ฮาร์ดแวร์จากต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเรายังไม่ได้ลงทุนทำอะไร เพราะยังไม่ได้มีนายทุนมาช่วยนะครับ
ฮะ
เราก็ได้ทำนะครับ แล้วก็สามารถ เขียนโค้ดนะครับ ซึ่งเขา Open Source นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้
ฮะฮะ
อืม
ฮะ
และสามารถเขียนโค้ดใส่ลงไป แต่ไม่สามารถทำอะไรต่อเนื่องได้เพราะถูกล็อกด้วยการที่ไม่ให้เราเข้าถึงนะครับ
ฮะ
มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการที่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับ ก็ได้รวบรวมนักวิจัยที่มีใจรักและก็ที่ชอบในทางเดียวกัน
ครับ
มานั่งคุยกันนะครับว่า เราอยากจะทำสิ่งนี้ให้ทัดเทียมกับต่างประเทศ เรามารวมกันแล้วเราช่วยกันคิดดีไหม
ครับ
ทุกคนก็บอกง่ายๆครับ ลาออกจากงานมาเลยครับเรามา
โอ้โ
ฮะ
ช่วยกัน
ห
ลาออกจากงานเลยนะฮะ
ตั้งแต่ปี 2560อะเหรอคะ
ครับ ครับใช่ครับลาออกจากงานที่ทำอยู่มาอยู่ร่วมกันกับสมาคมเลยนะครับ ซึ่งผมก็ดำเนินการและดูแลทุกอย่างเลย โดยการได้รับการสนับสนุนจากบริษัท AI Aerobotics Venture นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทกลุ่มของปตท.สผ.เนี่ย
ครับ
ช่วยสนับสนุนงบประมาณจนกระทั่งเราเริ่มทำกัน พัฒนาต่อจากการทำใน indoor เล็กๆนะครับมาเป็น
อือฮึ
outdoor ตั้งแต่พูดง่ายๆเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ปี 61 เลย
ฮะ
นะครับเพราะตั้งแต่ปี 61 เราเริ่มทำกันมาจนกระทั่งเรามาสำเร็จเอา
อือหือ
ปี 62 นะ
ครับ
ค่ะ
ครับปี 62 เดือนมีนาที่เราสำเร็จเลย
อือหื อ
โอ้โห
ปีเดียวนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าปีเดียวที่เราทำสำเร็จแล้วก็เรารู้สึกดีใจมากแล้วเราก็ได้เพิ่มจำนวนลำนะครับให้มากขึ้นเพื่อมีความตั้งใจนะครับที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
10 เราก็ด้วยการที่จะนำมาโชว์ในงานนี้นะครับในงานพระ
ค่ะ
ครับ
ราชพิธีราชาภิเษก
ครับ
ปีเดียวเต็มๆนะครับที่พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยเรียกว่ามีงาน
โอ้โห คือเตรียมสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ทิ้งงาน
อืม
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่านี้ก็คือการเตรียมงานของเราเนี่ย เป็นฝีมือคนไทยและเป็นฝีมือเยาวชนไทยล้วนๆครับเพราะว่า
โอ้โ
ฮะ
ผมเป็น
ห
คนทำรายการหนูน้อยเจ้าเวหาอยู่แล้วซึ่งสอนเด็กทำเครื่องบินทั่วประเทศเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราจะใช้คำว่าแรงงานก็ได้นะแรงงานที่มีภูมิปัญญาแรงงานที่มีความสามารถทางด้านนี้ก็คือเด็กๆตามโรงเรียนต่างๆนะครับโดยการประกาศทาง Facebook แล้วรวบรวมมาช่วยกันนะครับ
อืม
ซึ่งอายุน้อยสุดก็13
ครับ
ขวบนะครับ
โอ้ฮะเก่งจัง
อายุสูงสุดก็18 ปีนะครับโดยที่มีผมและนักวิจัย3คนคอยเทรนและคอยให้ความรู้ในการช่วยประกอบและทำจน
ครับ
อ
กระทั่งปืระสบผลสำเร็จเป็นฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับ
ม ขนลุกค่ะ
โอ้สุดยอดเลยฮะ
ค่ะ
ทั้งทีมมีกี่คนนะครับ คุณพิสิทธิ์ฮะ
ทั้งทีมมี 25 คนครับจะเป็นผมและทีมนักวิจัย รวมประมาณ5 คนนะครับ 4-5 คนนะที่มีอายุหน่อยนะครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเด็กๆอีกประมาณ
ฮะ ครับ
20 คน
เด็กสุด 23ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็มี เด็กสุด 13 นะครับซึ่ง เด็กสุด 13 เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าความสำเร็จตรงนี้นะครับ เราตื่นนอนตอนเช้าคือ 9 โมงนะครับแล้วเราช่วงขณะที่ซ้อมขณะที่ฝึกมาเนี่ยเรานอนตอนตี 2 ตี 3กัน
โอ้โห
ทุกคืนนะครับแล้วพอเรารู้ว่าเราสามารถที่จะมาแสดงโชว์ในท้องสนามหลวงในงานพระราชพิธีราชาภิเษกได้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยที่เราย้ายการผลิตนะครับจากที่ออฟฟิศสมาคมมาอยู่ที่สนามหลวงนะครับ เราเริ่มการทดลองและเริ่มผลิตเพิ่ม เริ่มเช็คอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
อืม
ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงจนถึง 6 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
ค่ะเอ๊ะสงสัยอะค่ะคุณพิสิทธิ์คะอย่างเงี้ยเวลาจะซ้อมอะมันก็ต้องซ้อมนอกสถานตรงกลางแจ้งจริงๆก็คือไปซ้อมที่สนามหลวงเกือบทุกวันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับเราซ้อมตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ 27 ซ้อมชุดเล็กซ้อมชุดสัญลักษณ์แห่งชาติแล้วก็
อืม ค่ะ
มาโดยตลอดจนกระทั่งนิ่งเพราะว่าบริเวณสนามหลวงเนี่ยเป็นบริเวณที่มี สัญญาณเยอะมากๆเราต้องต่อสู้กับสัญญาณเราต้องประสบอุปสรรคหลายอย่างแต่เรา
ครับ
พวกลมพวกนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญไหมคะที่อาจจะทำให้ซ้อมไม่ได้
ไม่ย่อท้อ ครับลมไม่น่ากลัวครับเพราะว่าระบบของเราที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่เรียนรู้มาก่อนเราก็ดูจาก
ค่ะ
ครับ
ของต่างชาติว่าเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างเขาต้องใช้
ค่ะ อ๋อ
วัตถุดิบอะไรบ้างที่สามารถทำให้ ลอยอยู่บนอากาศโดยที่ไม่ต้องไปไหนซึ่
อื
งหัวใจ
ม
ในส่วนหนึ่งเป็นหัวใจเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจก็คือตัวระบบ GPS นะครับที่ทำหน้าที่
ค่ะ
ล็อกตำแหน่งค่าพิกัดละติจูดลองจิจูดนะครับ
อืม
ตรงนี้สำคัญไม่ว่าลมแรงที่ไหนเซ็นเซอร์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ตัวโดรนลอยอยู่บนอากาศ เรียกว่าแม่นยำในตำแหน่งนั้นๆนะครับ แล้วก็ความเขาสามารถทนแรงลมที่มีความเร็วไม่เกิน
อืม
4-5 นอตได้นะครับ
อืม
ครับ
ครับก็ตรงนี้ก็เรียกว่าแรงลมไม่มีปัญหาสำหรับเราเลย
โอ้
โอ้สุดยอด
แต่สิ่งที่
ฮะ
เราและต่างประเทศกลัวกันก็คือเรื่องของความถี่ที่อยู่บริเวณรอบๆเพราะเราใช้ความถี่ในการควบคุมเขา
อ๋อค่ะ
นะครับ
ครับ คุณพิสิทธิ์ฮะส่วนของ
ครับ
ซอฟต์แวร์แน่นอนเราพัฒนาได้ไอตัวฮาร์ดแวร์นี่นะครับ ที่ตอนแรกคุณพิสิทธิ์บอกว่าเริ่มต้นจากการที่เราต้องไปซื้อฮาร์ดแวร์จากต่างประเทศถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับก็คือเราไม่ได้ซื้อครับคือเราไม่ได้ซื้อจากต่างประเทศแต่ว่าเราใช้ในของเราใช้ของในเมืองไทยที่เขานำเข้ามา
แล้วตอนนี้ อ๋อฮะฮะ
แล้วเรามาประยุกต์จากตรงนั้นก่อนมาประยุกต์นะครับแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ของเราที่เขียนเนี่ยใส่เข้าไปเพลินเขา
ครับ อืม อืม
open source พอดีเราก็เลย
อืมอืม
สามารถแทรกโค้ดของเราเข้าไปได้
อืม
ตอนนี้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้ว่าเราทำได้แน่นอนเพราะเราสามารถที่จะเข้าไปควบคุมมันได้ นะครับ
ฮะ
พอเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถทำได้แน่นอนปั๊บเนี่ย
ฮะ
ก็ได้เจอกับบริษัท A นะครับ AI Aerobotics Venture ซึ่งอยู่ในกลุ่มปตท.สผ.เนี่ยนะครับเป็นบริษัทย่อยเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มาลงทุนให้เรานะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้นะครับ
อืม ครับ
แต่พอมาเห็นเสร็จปุ๊บอันนี้มันเป็นฝีมือคนไทยซึ่งบริษัทเขาเนี่ยกลุ่มปตท.เนี่ยเขาก็ส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
พอเห็นแล้วปุ๊บเขาแค่เห็นแวบเดียวว่าเขารู้ว่าเราทำได้เพราะว่าซอฟต์แวร์เราทำขึ้นมาเองไม่ได้เลียนแบบไม่ได้ลอกเลียนจากต่างประเทศเลย
ค่ะ
นะครับเป็นจากเป็นการพัฒนาของเราโดยตรงและทำได้จริงๆเขาก็เลยลงทุนให้
อ่า ครับ ฮะ
อืม
นี่แหละครับจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะ
คุณพิสิทธิ์เคยมาออกรายการของผม Hard Talk นะฮะเราเคยพูดถึงเรื่องของการสนับสนุน นะครับให้เยาวชนไทยมีโอกาสในการที่จะแสดงฝีมือและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่
ครับ
เป็นเยาวชนไทยที่แสดงฝีมือในการสร้าง
ครับ
นะครับปรากฏการณ์กับวงการโดรนในประเทศไทยเลยนะฮะคราวนี้จะมีการ
ใช่ ใช่ครับ ครับก็ตั้งแต่
ฮะเชิญครับเชิญครับ
ที่ผมคุยกับคุณจินนะครับก็ได้เวลา1
ฮะ
ปีแล้วนะครับผมว่า
ใช่1 ปีพอดีเลยเนาะ
ใช่ไหมครับ
ฮะใช่ครับ
1 ปีพอดีที่ผมคุยกับคุณจินมาครั้งหนึ่งว่าผมจะทำสิ่งนี้ให้ได้ผมก็ทำสำเร็จครับ
อืม
อืม
แสดงความยินดีด้วยนะฮะแล้วจะมีการต่อยอดตรงนี้ยังไงต่อฮะคุณพิสิทธิ์ครับ
สุดยอด สุดยอดค่ะ
ก็สิ่งที่จะต่อยอดตรงนี้ได้ผมก็มองหัวใจสำคัญก็คือนักพัฒนานะครับเราจะต้อง นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปแสดงโชว์ ทั่วประเทศ5ภาคด้วยกันเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่10ของเราพร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนะครับหรือนักศึกษาเนี่ยนะครับพอสนใจแล้วทำยังไงเรายินดีที่จะให้ความรู้เหล่านี้นะครับเพราะว่าเราตั้งใจที่เอาความรู้ที่เรามีเนี่ยเป็นครูเป็นโรงเรียนที่จะสอนกับคนที่มีความสนใจเพื่อสร้างนักวิจัยให้มีความสามารถเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องประเทศชาติต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องในภาคต่างๆจังหวัดต่างๆก็
ต่างจังหวัด ค่ะ
คงได้มีโอกาสชมความสวยงามของโดรนนี้นะฮะ
5 ภาคเลยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะยังไงขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วยที่ทำความภาคภูมิใจให้พวกเรานะคะขอบคุณคุณพิสิทธิ์ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณเช่นกันนะครับมีความสุขจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ